ชุมพรคามาน่านะคะซึ่งขนมปังเขานุ่มมากนะ ก็มากันได้อยู่ที่ร้านกาแฟยักษ์กระโจนตรงนี้เลยนะคะ
บ้านแกอยู่ บ้านแก บ้านแกเป็นห้อง บนต้นไม้
มาเจอกับบาริสต้าแจ็คได้นะคะซึ่งก็
ไม่ใช่
พาทำคอมบูชาฟรีด้วย
พอ
นะคะพาทำคอมบูชาฟรีด้วยคอมบูชาหรือชาหมักผลไม้
แกรู้ไหมว่า
สอนกันฟรีเลยนะคะแล้วก็แถมนี่ด้วยค่ะหัวเชื้อสกูบี้นะเดี๋ยวให้ดู
เรื่อง
หัวเชื้อสกูบี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะในการที่จะเป็น
คน คนที่ว่ามีเส้นสาย
ตัวหัวเชื้อตั้งต้นในการที่จะทำชาหมักผลไม้ที่ว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้
รู้ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ อย่างน้อยคนป่วยก็ได้ด้วย
เนี่ยเป็นชั้นๆเนี่ยค่ะ
คือเราจะไปคาดหวังว่า
เนี่ยเกิดจากการหมักหลายเดือนอยู่นะคะก็จะได้แบบนี้นะแต่ว่าเนี่ยค่ะ
พี่ หรือคนรอบตัวจะปลูกได้ผมก็
เขาให้ฟรีไปเลยนะให้เราเป็นหัวเชื้อในการไปทำอยากรู้เป็นยังไงนี่มาสอบถามที่นี่ได้นะคะ
ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ ผลประโยชน์บริษัทค้ายาข้ามชาติเท่าไหร่ มันไม่ใช่บริษัทไทยนะ
อ่า
มันไม่ใช่พวก ซี พี หรืออะไรนะมันเป็นพวก ไบเออร์อย่างเงี้ยมอนซานโต้มันไม่ใช่เรื่อง ไม้ซี่แกไม่สู้ เพียงแต่ว่าอย่างน้อย
นี่นะคะ แล้วก็
ปลูกได้ใช้ได้ก็โอเค
มาถึงบ้านดินแล้วก็อย่าลืมมาสัมผัสบ้านดินนะคะนี่ค่ะดินทั้งหลังจริงๆจากก้อนดินนะคะสู่บ้านดินค่ะนะคะได้อย่างไรภายในเวลาไม่กี่เดือนนี่ เป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆนะก็มาสัมผัสกันได้นะคะ มีแค่ส่วนที่ไม่เป็นดินคือฐานรากแค่นั้นค่ะเพราะว่า มันต้องแข็งแรงหน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเจอน้ำเจออะไรแล้วลำบากหน่อยดินแต่ว่าเขาแข็งแรงค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าฐานรากเนี่ยก็ต้องเป็นปูนค่ะนะคะแล้วก็ส่วนของหลังคาค่ะ หลังคาจะเป็นพอดีเราทำเป็นหลังคาแบบมีชีวิตนะคะก็จะเป็นใช้เป็นวีว่าบอร์ด แล้วก็ ด้านบนนั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปลูกต้นไม้กันอีกครั้งค่ะนะคะ ก็จะเป็นหลังคามีชีวิตค่ะ นะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ต่างๆนะ ในสไตล์คนเมืองเราดูซิว่าเอ๊ะถ้าพื้นที่ประมาณเนี้ยมีพื้นที่แค่ประมาณเนี้ยอยากปลูกให้พอมีพอกินเนี่ยเขาต้องปลูกกันประมาณไหนใช้วัสดุอะไรยังไงบ้างมันจะปลูกได้จริงเหรอบนหลังคานี่ปลูกได้ไหมเออพื้นที่ข้างล่างไม่มีแต่มีหลังคาก็ปลูกได้นะ เดี๋ยวเราจะพาปลูกกันแล้วก็พวกวัสดุเหลือใช้อะไรต่างๆนี่ก็หยิบจับมาเป็นภาชนะในการใช้ปลูกต้นไม้เนี่ยได้สบายๆเลย นะ ค่ะ อันนี้คุณสวีวันบอกติดตามอยู่ขอบคุณค่ะ คุณสาริสาศาสินานะอ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้คุณพิมพ์มีทักเข้ามานะอ๋อสวัสดีค่ะพิธีกรสวยๆโอ้ตัวลอยแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณจิรศักดิ์อยากถามว่าที่ไหน ที่ไหนขาย ครก ครกเบื่อหินบางอำเภอพระอันนี้ไม่แน่ใจอ่านไม่ทันขอโทษด้วยนะคะ ที่ไหนมีขายครกเบื่อหินบางอำเภอพระพรหม อันนี้ไม่สนใจ มีใครพอทราบช่วยตอบคุณเจรศักดิ์ด้วยแล้วกันนะคะ คุณสไรไหมคะบอกว่าอยากทำบ้านดินมีที่ให้เรียนรู้ไหมคะมีนะคะตอนนี้เขาเปิดคอร์สอยู่แล้วก็เดี๋ยวของเอ่อ Thamturakit เราค่ะเดี๋ยวจะมีคอร์สในเดือนกันยานะคะก็อบรมในเรื่องของ Thamturakit เนี่ยแหละค่ะนะคะก็จะมีในเรื่องของการทำบ้านดินด้วยโดยมีอาจารย์โจเนี่ยมาเป็น มาชวนทำกันในคอร์สด้วยนะคะแล้วก็เป็น เนื้อหาอะไรต่างๆอีกมากมายก็เดี๋ยวลองไปดูในในเพจกันอีกทีนะคะเริ่มรู้สึกจะเริ่มเปิดแล้วนะเดือนกันยาค่ะ นะคะ แต่นั้นคือให้ให้ได้เรียนรู้ทฤษฎีแล้วก็ลงได้ลงมือทำบ้างนะคะแต่ถ้าอยากจะแบบลงมือจริงๆเลยเดี๋ยวต้องลองดูว่าอย่างเช่นที่ชุมชนกำมะนานะคะหรือว่าที่ฐานธรรมสันปะตองก็ดูเหมือนกำลังจะเริ่มมีการทำบ้านดินนะคะลองลองลองดูตามหน้าเพจอีกทีเขาจะมีประกาศว่าขออาสาสมัครอะไรเงี้ยก็ ลองทักเข้าไปได้นะคะ ค่ะ คุณชันณรงค์บอกน่าสนใจหมายถึงด้านบ้านดินหรือเปล่าคะ อันนี้คุณ คุณมายีนคุณเมยีนถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะไปที่ไหนคะฐาน Thamturakit พระรามเก้าค่ะอยู่พระรามเก้าซอยสิบเจ็ดค่ะหรือว่าซอยสิบห้าทับสามค่ะมาได้สองทางค่ะมาได้เลยนะคะเราเปิดเป็นตลาดนัดธรรมชาติอยู่ด้วยเช่นกันนะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์สิบโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะก็บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะนะคะก็มาพบกันได้นะคะ ไม่ได้มีแค่แบบตลาดนัดให้เดินซื้อของซื้อมาขายไปไม่ใช่ค่ะของเราคือจะเป็นบรรยากาศในสวนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่พวกเขานำมาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาซื้อมาขายไปเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเรียนรู้แล้วไปลงมือทำเองนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาเดินเข้าตลาดกันดีกว่านะในส่วนของตลาดนัดธรรมชาตินะ อยู่ไม่ไกลกันค่ะนะจากบ้านดินก็เดินเข้าไปได้นะคะ แล้วก็การจอดรถค่ะก็อย่างที่เห็นนี่เลยนะคะก็สะดวกสบายค่ะนะคะ ก็สามารถมาจอดข้างในนี้ได้ค่ะหลายคันเลยนะคะก็จริงๆแล้วจอดตั้งแต่ด้านนอกมาเลยตั้งแต่ปากซอย สิบห้าทับสาม เรื่อยมานะคะค่ะ เรื่อยมาจนถึงข้างในนี้เลยนะคะรวมถึง แนวรั้วตลอดแนวค่ะได้เลยเช่นกันนะคะสามารถจอดรถได้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเข้าทางซอยสิบเจ็ดค่ะก็มีลานจอดรถด้านนอกนะ ให้จอดได้ถ้าเข้าทางซอยสิบเจ็ดเนี่ยก็จอดรถด้านนอกแล้วก็เดินเข้าประตูรั้วประตูเล็กตรงนี้เข้ามานะคะ หรือจะขับทะลุจากซอยสิบเจ็ดนี่ค่ะทะลุเข้าไปทางด้านนี้ค่ะแนวนี้นะคะ แนวนี้นะคะก็ขับ แนวตามที่เมื่อกี้มือชี้ไปนะคะก็จะเป็นลานจอดรถค่ะก็จอดรถตรงนั้นก็ได้หรือจะขับทะลุตรงลานจอดตรงนั้นเพื่อมาที่อีกซอยหนึ่งด้านนี้นี่หมุนปึ๊บ ตรงนี้เลยค่ะนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะทะลุสองซอยแล้วเนี่ยคุณก็สามารถขับเข้ามาเพื่อมาเข้ามาข้างในนี้ก็ได้ หรือจะจอดแนวรั้วด้านนอกนั้น ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่จอดรถสะดวกสบายมากนะจอดหน้าตลาดตรงนี้ก็ได้สำหรับคนที่แบบซื้อของเยอะแล้วก็ ของหนักอะไรเงี้ยก็มาจอดด้านหน้าเลยแล้วเพื่อขึ้นของหรือลงของอะไรต่างๆนะก็ได้เลย ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในส่วนของตลาดนัดธรรมชาติเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเจอร้านแรกนะคะก็จะเป็นสวนสุพานนะคะก็จะ เป็นไข่อารมณ์ดีค่ะจากพี่โม่นะสวนสุพานมาจากระยองเลยทีเดียวนะคะ ค่ะไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เค็มค่ะนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะนะรอบนี้ก็เขามาอยู่ตรงนี้ค่ะหมึกลุงหนวดค่ะนะหมึกลุงหนวดนี่ก็จะมีพวกอาหารทะเลค่ะนะจากปราณบุรีสามร้อยยอดค่ะนะ แต่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยมันคือ ชักครามเรียกชักครามใช่ไหมคะ
ครับยินดีครับยินดี ครับครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นชะครามค่ะก็สามารถไปทำเป็นพวกแกงนะแกงกะทิตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็รอบนี้นะเขามี ยังมีปูและปลาค่ะนะคะปูนี่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า ปูแบบเป็นตัวยังปูแบบเป็นตัวยังมีหรือเปล่านะ อ่ะ ยังมีค่ะอันนี้นะคะปูแบบ เป็นตัวค่ะก็แพ็คหนึ่งนี่น่าจะหนึ่งกิโลค่ะก็สักมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าตัวนะคะ ค่ะหรือถ้า กินง่ายกว่านั้นก็คือแบบที่เขาแกะสำเร็จแล้วเลยก็ได้ค่ะนะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะจากทาง ประมงพื้นบ้านสามร้อยยอดค่ะปราณบุรี แล้วก็เขาจะมีพวกปลาด้วยค่ะรอบนี้จะมีปลากระพงสดมานะสองร้อยห้าสิบบาท โอ้ตัวใหญ่พอสมควรเลย นี่นะคะก็ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นร้านหมึกลุงหนวดนะคะจะเป็นปลาทะเลค่ะ ค่ะ ก็มาลองดูได้นะคะสนใจเป็นปูหรือปลานะคะแบบไหนดีเลือกได้เลยนะคะ ไม่ใช้สารฟอร์มาลีนไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะแล้วก็เป็นการ อนุรักษ์ท้องทะเลไทยด้วยนะคะในการที่จะใช้แบบเครื่องมือจับปลาแบบ แบบพื้นบ้านนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นแบบอุตสาหกรรมใหญ่โต อันนี้ คุณทัศนีถามว่าเอาเมล็ดพันธุ์มาขายบ้างนะคะเมล็ดพันธุ์เนี่ยเรา เราไม่ได้มีมาขายแต่ว่าเรามีแจกนะคะโดยได้จากทางสวนพันธุ์แม่แตงนะคะ